อ่าโอเคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ได้รับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับจำนวน สองร้อย บาทนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมแบบโดยตรงเลย ใครที่สนใจนะครับอยากจะมีเงินฟรีเข้า True Money Wallet ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน True Money Wallet กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมเป็นแอปใหม่เลยนะครับในส่วนของการทำเงินฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับสามารถทำเงินเข้า True Money Wallet ได้แบบโดยตรงเลยนะครับเดี๋ยวเรานะครับไปดูขั้นตอนวิธีการสมัครกันเลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับอ่าโอเคนะครับสำหรับแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมก็คือแอปนี้เลยนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับที่ Google Play Store นะครับแอปนี้ก็เป็นแอปใหม่นะครับผมที่มีคนรีวิวค่อนข้างหลายคนแล้วนะในส่วนของแอปนี้ผมก็มีคนแนะนำมานะครับก็อยากจะมารีวิวให้กับเพื่อนๆในการใช้งานของแอปนี้นะครับว่าจะทำเงินแบบไหนอย่างไรนะครับโอเคนะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดนะครับก็ค้นหาชื่อตามด้านซ้ายมือได้ที่ Google Play เลยหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะกดลิงก์ติดตั้งลงในเครื่องของเราได้เลยไปดูขั้นตอนวิธีการสมัครได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับพอเราสมัครนะครับก็ให้เรากดเปิดแอปขึ้นมาเนาะเมื่อเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนการสมัครนะครับผมก็ให้เรากดไปที่อันแรกเลยนะครับพอเรากดมาแล้วนะครับผมก็จะขึ้นในหน้านี้นะครับในส่วนของเมนูโปรไฟล์นะครับจากนั้นเนี่ยจะมีคำว่า Sign in ด้านบนตรงนี้เป็นการสมัครนะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมทางแอปเนี่ยเขาก็จะบอกว่าการสมัครนะครับผมเป็นการเข้าสู่ระบบด้วย Google หรือว่าอีเมลนั่นเองในการสมัครเราก็กดสมัครผ่านตรงนี้ได้เลยกดลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างได้เลยนะครับจากนั้นนะครับผมมันก็จะเด้งขึ้นในหน้านี้เลยนะครับในส่วนของหน้าแอปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับผมว่าทำเงินแบบไหนอย่างไรเนาะสำหรับแอปนี้นะครับผมทุกเมนูนะครับเป็นเมนูภาษาไทยนะครับมีทั้งหมดสี่เมนูด้านล่างเลยนะครับมีหาเงินเชิญนะครับแลกเปลี่ยนและก็ประวัติโดยย่อนะครับในส่วนของการกรอกรหัสโค้ดนะครับผมไม่แน่ใจว่าต้องกรอกตรงไหนนะเพราะว่าผมหาสักพักแล้วนะครับหาไม่เจอว่าต้องกรอกรหัสโค้ดตรงไหนนะครับสำหรับใครที่หาเจอนะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะเดี๋ยวผมจะมากรอกให้นะครับแล้วก็แนะนำผมได้นะครับผมโอเคนะครับต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแต่ละเมนูกันนะครับว่าแต่ละเมนูเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับในส่วนของหน้าแรกนะครับเมนูแรกเลยก็คือหาเงินนะครับในหน้านี้เนี่ยก็จะแจ้งยอดเงินของเราเลยอันดับแรกด้านบนเลยนะครับยอดเงินคงเหลือนะครับของผมนะที่ผมสมัครมาครั้งแรกนะครับผมมีอยู่ตอนนี้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า สตางค์นะครับหรือประมาณ หนึ่งหมื่น มื่นเจ็ดพันห้าร้อย เหรียญทองนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นระบบการเช็คอินนะครับแบบต่อเนื่องทุกวันนะครับเราสามารถกดเช็คอินเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองแล้วก็ยอดเงินได้นะตัวนี้เนี่ยผมก็กดเช็คอินมาสองวันแล้วนะครับเพราะว่าผมทดลองเล่นอยู่นะครับต่อมานะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Lucky นะครับในการหมุนวงล้อนะครับมีทั้งหมดสี่วงล้อนะอันแรกเป็น Lucky Draw นะครับกดเข้าไปการเล่นนะครับผมก็จะเป็นการหมุนนะครับเป็นการสุ่ม Lucky เนาะทั้งหมดแปดครั้งนะครับวิธีการเล่นก็กดตรงรูปนิ้วตรงนี้เลยนะครับเป็นการสุ่มกล่องของขวัญเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนนะครับถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ กดเช็คไปมันก็จะเด้งให้เราไปดาวน์โหลดแอปนะครับซึ่งเราไม่ต้องดาวน์โหลดเนาะให้เรากดกากบาทปิดไปได้เลยนะครับเราจะได้รับในส่วนของจิ๊กซอว์นะครับแล้วก็กดสุ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะได้รับคะแนนเนาะอันไหนที่เราไม่ได้รับคะแนนเราก็กากบาทปิดไปนะครับสำหรับของรางวัลอื่นๆนะครับผมผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะเพราะว่ามันไม่น่าจะแจกจริงนะครับมันแค่เอามาโชว์หรือเปล่านะครับผมอ่าประมาณนี้แล้วกันเนาะให้เราทำฟรีแล้วกันนะครับสำหรับตรงนี้โอ้สังเกตได้ง่ายๆเลยด้านบนตรงนี้จะมีเหรียญทองนะครับที่เป็นตัวนับคะแนนให้เราอยู่นะครับถ้าเราเล่นตรงนี้เนี่ยมันก็จะนับคะแนนให้เราด้านบนเห็นไหมที่เป็นขีดสีเขียวนะครับผมพอมันวิ่งเต็มวงกลมแล้วเนี่ยมันจะได้รับในส่วนของคะแนนนะทุกคนอันนี้เล่นไม่ยากนะครับเล่นไม่ยากนะครับผมอ่าด้านบนมันก็จะบวกคะแนนให้เราเนาะเห็นไหมพอมันเต็มวงกลมแล้วเนี่ยมันก็จะบวกคะแนนให้เราไปนะครับอันนี้คือวิธีการเล่นอันแรกนะครับต่อมานะครับผมอันที่สองนะครับผม Fun and Earn นะครับอ่ะกดเข้าไปอันนี้เนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาที่ Google นะเดี๋ยวผมเปิดผ่าน Google นะครับอ่าโอเคนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นการเล่นเกมนะครับเราก็สามารถกดเข้าไปเล่นเกมตรงหน้านี้ได้นะครับซึ่งมีหลายเกมให้เราเล่นนะเดี๋ยวผมลองกดดูสักเกมหนึ่งว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับเอาเกมนี้ละกันเนาะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็ให้เรากากบาทปิดโฆษณาไปนะครับแล้วเราก็รอทางแอปเกมตรงนี้นะครับผมโหลดสักนิดหนึ่งนะครับผมอ่ามันขึ้นโหลดตรงนี้นะเห็นไหมโหลดอัตโนมัตินะครับสี่วินาทีเลยนะครับถ้ามันขึ้นโฆษณานะครับก็ให้เราปิดโฆษณาไปนะครับผมแล้วเราก็เข้ามาเล่นเกมนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเกมทั่วไปนะที่คุ้นเคยนะครับจิ้มสีนะครับผมไม่น่าจะยากนะเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้ว่ามันจะให้คะแนนตรงไหนนะครับผมก็ลองเล่นดูก่อนนะถ้ามันได้รับคะแนนเนี่ยเราก็เก็บคะแนนไปฟรีๆเลยนะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของการเล่นเกมตรงเมนูที่สองนะครับเพื่อนๆลองเล่นดูนะสำหรับคะแนนหรือว่าเพชรในเกมนี้นะครับไม่สามารถนำไปแลกเป็นเงินได้นะทุกคนเราจะต้องใช้ในส่วนของแอปนั้นนะครับผมก็คือคะแนนเหรียญทองเนาะอันนี้เรามาเล่นเกมเพื่อที่จะทำภารกิจนั่นเองนะครับอ่าโอเคก็ประมาณนี้ในส่วนของการเล่นเกมต่อไปเป็น Lucky Money นะครับสำหรับ Lucky Money ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการสุ่มเหมือนกับกาชานะที่เป็นลูกบอลเนาะเป็นการสุ่มคะแนนนะครับได้สิบครั้งนะครับแล้วก็กดสุ่มไปนะครับอันนี้เราก็กากบาทปิดไปนะครับสังเกตที่ด้านบนขวามือนะครับจะเป็นตัวเหรียญทองนะที่นับคะแนนเหมือนกันกันกับอันแรกนะทุกคนนะครับก็เล่นประมาณนี้ผมเจอหมายเลขสามนะครับได้อะไรนะครับอ่ามันก็จะลงมาที่ด้านล่างนะครับนะครับก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะโอเคต่อไปอันสุดท้ายนะครับ Lucky Wheel นะครับอันนี้ก็กดเข้ามาแล้วเราก็เล่นนะครับเป็นการทอยลูกเต๋าเนาะแปดครั้งนะครับอ่าแล้วก็ทอยไปนะครับเดินตกแล้วก็กดเล่นต่อได้เลยนะครับประมาณนี้คะแนนบวกอยู่ที่ด้านบนขวามือนะต่อมานะครับผมมาดูภารกิจที่ แนะนำนะครับเป็นทางแอปแนะนำเนาะภารกิจแรกนะครับ ห้าพัน เหรียญทองนะครับงานง่ายแบ่งปันและคุณจะได้รับเหรียญ ห้าพัน อ่ะเดี๋ยวลองกดเข้าไปดูว่าคืออะไรพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้มันก็จะเด้งเข้ามาที่เมนูที่สองเนาะจะเป็นในเรื่องของการแนะนำเพื่อนนะครับเพื่อที่จะสร้างรายได้เพิ่มเติมนะครับถ้าเราอยากมีรายได้เพิ่มเราต้องแนะนำเพื่อนด้วยนะสำหรับภารกิจอื่นๆนะครับก็จะเป็นการติดตั้งเล่นเกมนะครับหรือว่าดาวน์โหลดแอปต่างๆเพื่อที่จะทำภารกิจรับคะแนนนะครับเดี๋ยวเรากดเข้าไปตรงนี้นะครับนี่ครับเป็นการติดตั้งเกมนะครับเติมในสงครามในฝันเนาะเปิดแอปสำหรับสามวันก็คือเขาให้เราติดตั้งแล้วก็เปิดใช้งานแอปอย่างน้อยสามวันนะครับลงทะเบียนและเติมเงินในแอปนะครับผมเล่นแอปไม่กี่นาทีในวันถัดไปนะครับเล่นแอปไม่กี่นาทีในวันที่สามนะครับก็เราจะต้องทำภารกิจตรงนี้ให้ครบนะแล้วก็มีทีละนะครับผมที่มันเขียนคำว่าทีละนะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเราก็ดูภารกิจนะครับว่าเขาให้เราทำอะไรในส่วนของการเติมเงินในเกมนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันต้องเติมเท่าไหร่แต่ถ้ามันมีการเติมเงินนะครับอันนี้ผมไม่แนะนำให้เราเสียเงินนะเพราะว่ามันไม่คุ้มกันนะครับในการที่เราจะทำการเติมเงินแล้วก็รับคะแนนเท่านี้นะครับไม่รู้ว่า เก้าหมื่นห้าพัน คะแนนเนี่ยเป็นเงินกี่บาทถ้าเราเติมไปแล้วมันจะคุ้มหรือเปล่านะครับผมต่อมานะครับผมเราก็ไปดูภารกิจอื่นๆได้นะว่าแต่ละภารกิจเนี่ยเขาให้เราทำอะไรนะครับแล้วก็แต่ละแอปเนี่ยเขาให้เราทำอะไรนะครับแล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับสำหรับเมนูที่สองก็ตามที่ทางแอปที่มันพามาดูในส่วนของขั้นตอนแรกนะครับก็เป็นการแนะนำเพื่อนเนาะเชิญเดี๋ยวนี้นะครับเราก็สามารถไปแนะนำเพื่อนเพื่อที่จะสร้างรายได้จากการแนะนำเพื่อนเลยครับยิ่งถ้าเราแนะนำเพื่อนมากขึ้นนะครับก็สามารถมีรายได้มากขึ้นนะครับซึ่งการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราสามารถแนะนำได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok นะครับได้หมดทุกช่องทางเลยนะขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลในการแนะนำเพื่อนนะครับซึ่งตรงนี้มีคนทำเงินได้เยอะมากๆนะครับผมเห็นไหมนะครับผมอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยเยอะมากนะครับไม่รู้ว่าเป็นเงินจริงๆหรือเปล่านะเพราะว่าดูจากยอดเงินนี้มันเวอร์เกินไปนะครับผมมันเวอร์เกินไปฮะเพราะว่ายอดเงินนี่คือหลักร้อยล้านเลยนะทุกคนดูดินะครับไม่แน่ใจว่ามันได้ขนาดนั้นจริงหรือเปล่านะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าชื่อตรงนี้มันเป็นของคนไทยหรือเปล่าหรือว่าเป็นการสร้างขึ้นมานี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนนะเพราะว่ามันไม่มีรูปโปรไฟล์หรือว่าชื่อที่ชัดเจนนะครับต่อมานะครับผมเมนูที่สามนะครับในการแลกเปลี่ยนนะครับสำหรับการแลกเปลี่ยนตรงนี้ก็จะเป็นการถอนเงินเข้าที่ True Money Wallet นะครับผมนี่ตรงนี้มันเขียนคำว่า True Money นะเห็นไหมขั้นต่ำในการแลกนะครับก็คือผู้ใช้ใหม่เนี่ยสิบบาทนะครับน่าจะแลกได้แค่ครั้งเดียวนะสูงสุดที่สองร้อยบาทเนาะสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทห้าสิบบาทหนึ่งร้อยแล้วก็สองร้อยนะครับต่อไปเป็นค่าโทรศัพท์นะครับเป็นการเติมเงินเข้าซิมมือถือนะยี่สิบบาทห้าสิบบาทหนึ่งร้อยสูงสุดที่ห้าร้อยนะครับกรุณากรอกหมายเลขโทรศัพท์นะไม่ต้องใส่ศูนย์นำหน้าเนาะเพราะว่าบวกหกหกเนี่ยก็คือมันแทนเลขศูนย์ของเราแล้วนะครับสำหรับยอดสองบาทตรงนี้นะครับผมน่าจะเป็น limited นะครับในการถอนนะน่าจะมีเวลาจำกัดนะครับแล้วก็มีจำนวนครั้งในการถอนนะครับสำหรับสองบาทตอนนี้ผมก็มียอดเงินอยู่ที่หนึ่ง งจุดแปดสอง สตางค์และใกล้จะครบ สอง บาทแล้วด้วยนะครับถ้าผมยกครบยอดขั้นต่ำสิบ บาทเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปการถอนเงินให้ดูว่ามันต้องถอนแบบไหนอย่างไรนะครับประวัติโดยย่อนะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็จะมีในส่วนของหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับแล้วก็นโยบายภาษาตรวจสอบการอัปเดตเวอร์ชันนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของการสมัครการใช้งานรวมถึงการทำเงินนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรสำหรับการถอนเงินเดี๋ยวจะลงคลิปอัปเดตให้ในครั้งถัดไปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ